โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาสอนเก็บความรู้สำหรับ ดัน 95 นะครับ หรือเขาเรียกว่าอีกดันว่า เพชรแดง อย่างแรกเลยนะครับ เรามาที่เมืองไอซ์ก่อนเลยนะครับ แล้วก็มาหาที่ NPC หยวนนะครับ นี่ครับ กดเข้าเลือกดัน มา1ชิ้นนะครับ แล้วเราก็ไป warp ไป warp 2ครับ เมืองพอร์ตลัก เอาหินหมด เดี๋ยวรอแป๊บครับ พอดีเพิ่งหัด stream นะครับ อาจจะมีกระตุกกระตักบ้างขออภัยนะครับ นี่ครับ พอเราได้ดันมาแล้ว เราก็มาลงนะครับ warp จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ เราลงกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ เรามากดที่หิน มันจะขึ้นว่าเข้าไปในถ้ำและสำรวจ ใครมีหยวนก็กดหยวนมานะครับ ช่วยตี damage แรงดี พอตีกล่องเสร็จปุ๊บ เราก็เข้ามาใน warp นะครับ มาเรื่อยๆ เข้ามาตรงกรง มาตี monster ตรงนี้นะครับ ตีเสร็จก็มาตีกล่อง ในกรงนะครับ แล้วก็มานี่ครับ ตีตัวฟรีเซนต่อ แล้วก็มาตีตัวข้างในนะครับ เป็นพ่อมด แล้วก็ตีกล่องครับ แล้วก็วิ่งมาเรื่อยๆครับ มาตีกรง แล้วก็มาตี monster ตรงกลางนะครับ แล้วก็ตีกล่องนะครับ แล้วก็มากดที่แท่นนะครับ เพื่อ warp ดันนี้จะสะดวกหน่อยนะครับ พอดี GM เขาทำมาดีครับ ไม่ต้องวิ่งให้เหนื่อย แล้วก็ตีกล่องนะครับ แล้วก็วิ่งออกมา warp ซ้ายนะครับ เข้า warp ครับ ตี monster ที่อยู่ตรงกลาง แล้วก็ตีกล่องครับ พอตีกล่องเสร็จปุ๊บ เราก็เข้า warp อีกที มาตี monster นะครับ monster shield ตีกล่องเสร็จ เราก็ วิ่งมาตรง warp เหมือนเดิมครับ กดเข้า warp มาตี monster base ต่อนะครับ แล้วก็ตีกล่อง เข้า warp ครับ ก็มีตี monster FB ต่อนะครับ แล้วก็ตีกล่องครับผม แล้วก็ warp เข้าแท่นเหมือนเดิมครับ นี่ครับอยู่บอสตรงกลางและไม่ต้องกด quest PM ก็ทำมาดีครับ warp ตรงกลางได้เลย ตีบอส ง่ายๆครับ นิดเดียว เนี่ยครับ เป็นอันจบดันแค่นี้เองครับ ใครสนใจอยากลงก็มาลงนะครับ ดันง่ายได้เงินดี เพชรแดงครับ ขอบคุณนะครับที่มารับชม